ในปัจจุบันนะครับที่ทั้งโลกนะครับได้มีวิวัฒนาการในการทำการเกษตร จะทำให้เรามีอาหารกินตลอดทั้งปีรวมถึงการพัฒนาต่างๆนะครับต้องบอกเลยว่ามีหนึ่งแบรนด์นะครับที่ทำได้เรียกว่าช่วยกันพัฒนาและก็ปฏิวัติวงการอุตสาหกรรม นั่นคือรถแทรกเตอร์ที่มีชื่อว่า แมสซี่ย์ เฟอร์กุสัน นะครับวันนี้นะครับจากช่อง เจ พี ที Tractor เนี่ยจะมาเล่านะครับประวัตินะครับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของ แมสซี่ย์ เฟอร์กุสัน นะครับว่าเขาเป็นมายังไงนะครับที่จะทำให้เขาเนี่ยเป็นบริษัทแทรกเตอร์นะครับที่มีอันดับติด top five ของโลกมาอย่างยาวนานมาเป็นร้อยปีนะครับถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะ จุดเริ่มต้น ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าบริษัท แมสซี่ย์ เฟอร์กุสัน ที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับไม่ได้เกิดมาตั้งแต่แรกชื่อว่า แมสซี่ย์ เฟอร์กุสัน นะครับจริงๆแล้วมันเกิดจากการควบรวมของสองบริษัทนะครับก็คือบริษัทแรกคือ แมสซี่ แฮร์ริส นะครับแล้วก็คุณแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งก็คือ แฮร์รี่ เฟอร์กุสัน นะครับ ซึ่งทางเรานะครับก็จะทำการนะครับเล่าประวัติอย่างย่อสำหรับเจ้าตัวสองบริษัทนี้นะครับโดยบริษัท แมสซี่ แฮร์ริส เนี่ยครับก่อตั้งโดยคุณแดเนียล แมสซี่นะครับในปี หนึ่งแปดสี่เจ็ด นะครับคศนะที่เมืองนิวคาสเซิลประเทศแคนาดานะครับซึ่งช่วงแรกเนี่ยครับเขามุ่งเน้นไปที่เครื่องตีข้าวนะครับหรือว่าเครื่องแยกเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับหรือพวกแกลบในช่วงแรกนะครับส่วนหลักๆก็คือพวกข้าวบาเล่พวกข้าวอะไรเนาะ ซึ่งช่วงแรกนะครับเขาว่าขึ้นชื่อเรื่องเครื่องตีข้าวเครื่องเกี่ยวข้าวเครื่องตัดหญ้าที่ล้ำสมัยนะครับกลายเป็นอุปกรณ์ชั้นนำในอเมริกาเหนือนะครับซึ่งช่วงแรกเนี่ยเขาจะเป็นการเด่นเรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆนะครับจะไม่ได้เป็น ตัวรถไถนะครับส่วนคุณแฮร์รี่เฟอร์กูสันนะครับเกิดในประเทศไอร์แลนด์นะครับมีความหลงใหลในการพัฒนาออกแบบวิศวกรรมต่างๆในของเครื่องจักรต่างๆนะครับ จึงได้ก่อตั้งนะครับบริษัทเฟอร์กูสันในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับมุ่งเน้นในการออกแบบและผลิตภัณฑ์คันไถและอุปกรณ์การเกษตรเหมือนกันนะครับ ซึ่งต่อมานะครับเฟอร์กูสันเนี่ยครับก็ได้พัฒนานะครับแขนสามจุดนะครับหรือเรียกได้ว่าเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมของการเกษตรก็คือแขนหลังสามจุดอย่างที่เรามีปัจจุบันนี้นะครับที่ที่เรียกว่า The Ferguson System นะครับ ทำให้นะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเนาะซึ่งตอนนั้นที่เขาพัฒนาอยู่นะครับเขาก็เลยได้ได้ทำการไปขายต่างๆนะครับขายต่างๆไม่ว่าจะเป็น Ford Standard Motor Company นะครับทำให้นะครับระบบนี้ได้รับความนิยมนะครับแต่ต่อมาเนี่ยก็ได้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากวิสัยทัศน์ไม่ตรงกันหรือไม่ตรงกันเนี่ยทำให้ เฟอร์กูสันนะครับได้ผลิตรถเองในต่อมานั่นเองนะครับ ประเด็นสำคัญของสองบริษัทนี้นะครับมรดกของแดเนียลแมสซี่นะครับเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ก่อตั้งแมสซี่แฮร์ริสให้เป็นผู้ผลิตอุปกรณ์การเกษตรที่โดดเด่นในอเมริกาเหนือนะครับวางรากฐานความสำเร็จในอนาคตของบริษัทที่ร่วมกันนะครับ ส่วนในความท้าทายของแมสซี่แฮร์ริสที่เผชิญนะครับในการพึ่งพาอุปกรณ์ดั้งเดิมและขาดแคลนการริเริ่มในตลาดแทรกเตอร์นะครับทำให้เขานะครับอ่อนแอจากการแข่งขันต่างๆนะครับกระตุ้นให้เขาหาพันธมิตรในในเชิงกลยุทธ์ต่างๆนะครับแต่ในส่วนนวัตกรรมของแฮร์รี่เฟอร์กูสันนะครับแน่นอนครับระบบยกสามจุดนะครับถือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์การเกษตรของเราเลยนะครับทำให้เกษตรกรนะครับมีประสิทธิภาพในการใช้งานมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นผานต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆทุกวันนี้ยังใช้กันอยู่เลยนะครับ ส่วนความท้าทายของ Harris Ferguson เนี่ยครับ แม้จะมีความเฉลียวฉลาดในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยครับของเขาคือการหาพันธมิตรที่เหมาะสมในการผลิตแทรกเตอร์จำนวนมากนะครับ ดังนั้นนะครับทำให้แมสซี่แฮร์ริสและแฮร์รี่เฟอร์กูสันนะครับสุดท้ายแล้วเขาได้ทำการรวมกิจการกันนะครับทำให้เป็นแมสซี่เฟอร์กูสันที่เราเห็นในปัจจุบันนั่นเองนะครับก่อกำเนิดแมสซี่เฟอร์กูสัน เนื่องจากนะครับสองบริษัทนี้นะครับมีจุดเด่นและจุดด้อยที่ต่างกันไปนะครับทำให้สองบริษัทนี้นะครับได้ทำการ รวมกิจการกันนะครับในปี หนึ่งเก้าห้าสาม นะครับโดยการรวมกิจการกันครั้งนี้นะครับเขาได้ทำการนะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับโดยเอาชื่อของสองบริษัทจาก Massey Harris และ The Ferguson Company มารวมกันเป็น Massey Ferguson นะครับแน่นอนครับสองบริษัทนี้นะครับทำให้เขย่าวงการเลยนะครับเนื่องจากเจ้าหนึ่งเก่งเรื่องหนึ่งนะครับหรือเจ้าหนึ่งก็เก่งอีกเรื่องหนึ่งมารวมกันนะครับทำให้สองบริษัทนี้เป็นยักษ์ใหญ่ในวงการในช่วงนั้นเลยนะครับ รถไถในตำนานของพวกเขา แน่นอนครับรถไถในตำนานหรือว่ารถไถ iconic ของ Massey Ferguson เนี่ยจริงๆมันมีเยอะมากนะครับแต่เราจะสรุปให้ฟังอย่างง่ายๆครับมันมีทั้งหมดสามรุ่นนะครับที่ถือว่าเป็นรุ่นตำนานแล้วก็รุ่นที่ค่อนข้างนิยมในปัจจุบันนะครับรวมถึงเป็นรุ่นสะสมด้วยนะครับรุ่นแรกนะครับก็คือ The Ferguson ที อี ยี่สิบ นะครับ ปล่อยมานะครับในชื่อ The Ferguson นะครับในปี หนึ่งเก้าสี่หก นะครับถือได้เรียกว่าเป็นรถไถในตำนานเลยนะครับเป็นรุ่นที่เขาเรียกได้ว่าเป็นรถปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งแรกของโลกโดยการที่มีการนำแขนจุดสามจุดเนี่ยครับหรือ The Three Point Hitch System นะครับซึ่งเราใช้ในปัจจุบันนะครับ ออกมาเป็นให้ครั้งแรกนะครับให้ มนุษย์โลกเราเนี่ยครับได้ใช้งานกันนะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่า ทุกวันนี้ยังใช้ระบบนี้อยู่เลยนะครับโดยระบบนี้นะครับทำให้การผลิตต่างๆนะครับในการใช้ implement ต่างๆหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ ยังใช้งานอย่างต่อเนื่อง ถือเรียกได้ว่าเป็นรถที่สวยด้วยนะครับในจังหวะนั้นรวมถึงเป็นรถที่รุ่นนี้นะครับเขามีชื่อเล่นชื่อหนึ่งชื่อว่า The Grey Fergie นะครับได้รับความนิยมอย่างล้นหลามปฏิวัติอุตสาหกรรมของรถแทรกเตอร์กันถึงปัจจุบันกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนครับรถคันนี้ยอดขายก็ดีมากๆอีกหนึ่งคันในโลกใบนี้นะครับ รุ่นที่สองนะครับที่เรียกว่าเป็น iconic ของเขาก็คือ Massey Ferguson นะครับหนึ่งสามห้า หนึ่งหกห้า หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งแปดห้า นะครับรุ่นนี้ที่เราเห็นได้ทั่วไปในปัจจุบันยังมีอยู่เลยนะครับซึ่งรุ่นนี้เราต้องบอกกันเลยว่าเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่าปฏิวัติวงการพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในอเมริกาเหนือยุโรปรวมถึงพวกอินเดียเอเชียเราก็ใช้นะครับบ้านเรายังมีเข้ามาเลยนะครับรวมถึงญี่ปุ่นด้วยนะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยครับต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นหนึ่งสามห้าที่เป็นขนาดเล็กนะครับรวมถึงหนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งหกห้า หนึ่งแปดห้าที่เป็นขนาดกลางนะครับซึ่งถือได้ว่านะครับได้รับความนิยมสูงมากๆนะครับเนื่องจากว่าเป็นรถที่คุณภาพเยี่ยมนะครับรวมถึงมีขนาดกระทัดรัดเหมาะสมนะครับในการไถกำลังดี ไฮดรอลิกดี เกียร์ดีในยุคนั้นเลยนะครับ ขนาดว่าเมืองไทยยังมีให้เห็นอยู่ในปัจจุบันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งสามห้า หนึ่งหกห้า หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งแปดห้า มีเยอะมากๆนะครับ รวมถึงนะครับในอเมริกาในอินเดีย ในยุโรปใช้กันอย่างแพร่หลายรวมถึงในอเมริกาใต้ด้วยนะครับทำให้เขานะครับได้ถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในโลกตั้งแต่เคยมีมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะ แต่สำหรับใครนะครับที่คิดว่ามีรุ่นอื่นด้วยเนี่ยก็บอกเรามาได้นะครับสำหรับผมรุ่นนี้ก็ถือว่าได้รับความนิยมจริงๆนะครับเพราะในเมืองไทยก็ยังเห็นกันอยู่เลยนะ รุ่นสุดท้ายนะครับที่เป็นรุ่น iconic ของเขานะครับแต่อาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อเท่าไหร่เป็นรุ่นค่อนข้างใหม่นะครับก็คือ Massey Ferguson MF แปดพันเจ็ดร้อย Series นะครับถามว่าทำไมก็ถึงเป็น iconic นะครับต้องบอกก่อนว่าในยุโรปหรือในอเมริกาเนี่ยครับหรือในอเมริกาใต้หรือในจีนหรือในอินเดียเนี่ยครับเขาปลูกเกษตรขนาดใหญ่เนาะทำให้ไอตัวเจ้า MF แปดพันเจ็ดร้อย เนี่ยครับเป็นซีรีส์ที่มีขนาดใหญ่นะครับเริ่มต้นที่ สองร้อย แรงม้าขึ้นไปนะครับ แถมมากับด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆนะครับถือเรียกว่าเป็นรถที่มีเทคโนโลยีสูงมากๆในปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถที่มีระบบต่างๆมากมายล้ำล้ำๆนะครับ จี พี เอส ก็มีระบบ control อะไรก็มีนะครับเรียกได้ว่าเป็นรถที่ล้ำสมัยมากๆนะครับทำให้ในต่างประเทศนะครับได้รับความนิยมสูงมากๆนะครับรวมถึงราคาก็สูงเช่นกันนะครับแต่ในเมืองไทยเนี่ยด้วยความที่แรงม้าเขาค่อนข้างสูงมากๆนะครับสองร้อยกว่าแรงม้าขึ้นไปเนี่ย แปลงที่เหมาะสมหรือปลูกเนี่ยอาจจะมีน้อยมากๆนะครับทำให้อาจจะไม่นิยมในเมืองไทยนะครับแต่ในเมืองนอกผมพูดเลยว่าไม่ว่าจะเป็นอเมริกาใต้อินเดียอเมริกาเนี่ยครับนิยมมากๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่นะครับซึ่งแต่ละคันก็ใหญ่ใหญ่บิ๊กเบิ้มนะครับมีจนถึงประมาณสี่ร้อยแรงม้าเลยนะถือได้ว่าเป็นรถที่รถที่สวยงามมากๆนะครับ แมสซี่เฟอร์กูสันที่มีจำหน่ายในไทย แน่นอนครับแมสซี่เฟอร์กูสันนะครับเราก็มีจัดจำหน่ายอยู่ในไทยอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้เป็นรุ่น Global Series นะครับก็จะคล้ายรุ่นพวก แปดพันเจ็ดร้อย แหละครับซึ่ง Global Series เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยที่ในเมืองไทยมีจัดจำหน่ายอยู่ประมาณประมาณหกรุ่นนะครับมีทั้งหมดหกรุ่นนะครับโดยรุ่นแรกก็คือ MF สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับเจ็ดสิบสองแรงม้านะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับ กับรุ่น MF สี่เจ็ดศูนย์แปด เนี่ยครับแปดสิบห้าแรงม้าเนี่ยใช้อะไหล่ทุกอย่างเหมือนกันนะครับต่างกันแค่เครื่องยนต์ที่เจ็ดสิบสองแรงม้าเนี่ยครับจะมีเครื่องยนต์สามสูบแต่เจ้าตัว สี่เจ็ดศูนย์แปด จะมีเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบทั้งคู่นะครับ โดยนอกจากตัวสเปคที่พูดมานอกจากเครื่องยนต์แล้วนะครับราคานะครับสองตัวนี้ที่ต่างกันอยู่นะครับโดยที่เจ้าตัว MF สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดสิบสองแรงม้าเนี่ยครับราคาณปัจจุบันปีในปีสองพันยี่สิบสี่นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทส่วนเจ้าตัว MF สี่เจ็ดศูนย์แปด แปดสิบห้าแรงเนี่ยครับจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่น บาทนะครับซึ่งถือได้ว่าสองรุ่นนี้เป็นรุ่นที่นิยมเหมือนกันนะครับ ตัวที่สามนะครับของตัว แมสซี่ย์ เฟอร์กุสัน ที่เป็น Global Series ที่ขายในเมืองไทยก็คือ MF ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับซึ่งตัวนี้มีสองรุ่นก็คือตัวธรรมดาและก็ตัวตู้แอร์นะครับโดยรถรุ่นนี้นะครับเป็นรถ เป็นรถที่มีเครื่องยนต์ Agro Power สี่ สูบเทอร์โบเหมือนกันนะครับโดยรถรุ่นนี้นะมีแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยสองแรงม้านะครับซึ่งเจ้าตัว MF ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ เนี่ยต้องเรียกได้ว่าเป็นรถที่ใหญ่ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับไม่ว่าคุณจะใช้ ripper ห้าขา Power Harrow สองเมตรห้าสิบ สามเมตรเนี่ยตัวนี้เริ่มถือได้ว่าเป็นขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับเหมาะสมกับงานอ้อยหรือทำงานขนาดใหญ่นะครับสามร้อยไร่สี่ร้อยไร่ใช้งานได้เลยนะครับซึ่งเจ้ารถคัน MF ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ เนี่ยครับเราก็ในเมืองไทยก็ถือว่าขายดีนะครับ โดยราคานะครับเจ้าตัว MF ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ ที่ไม่มีตู้แอร์นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น บาทแต่เจ้าตัวที่มีตู้แอร์นะครับจะมีราคาอยู่ที่ สองล้านสองแสนหกหมื่น บาทนะครับสำหรับใครที่อยากดูรีวิวโดยละเอียดเรามีรีวิวไว้แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นตัวสเปคราคาเก่านั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่มุมขวาบนได้เลยนะครับ เอามาตัวที่สี่นะครับในของรุ่น MF ที่มีขายในเมืองไทยก็คือ MF หกเจ็ดหนึ่งสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับ แล้วก็ตัวที่ห้านะครับที่เราขายอยู่เอ่อแล้วตัวที่สี่ที่เราขายในปัจจุบันก็คือ MF หกเจ็ดหนึ่งสาม หนึ่งร้อยสามสิบสอง แรงม้า ซึ่งตัวนี้ MF หกเจ็ดหนึ่งสอง และ MF หกเจ็ดหนึ่งสาม เนี่ยครับสองตัวนี้นะครับทุกอย่างแทบจะเหมือนกันหมดเลยครับต่างกันแค่แรงม้านะครับคล้ายๆกับตัว MF สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด แล้วก็ MF สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับโดยที่ MF หกเจ็ดหนึ่งสอง จะมีแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าแต่ MF หกเจ็ดหนึ่งสาม จะมีอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง แรงม้านะครับโดยที่สองตัวนี้นะครับมีข้อแตกต่างก็คือปั๊มหลังนะซึ่งเราเคยทำคลิปไว้แล้วว่าข้อแตกต่างมันคืออะไรเดี๋ยวเราส่งคลิปให้ดูที่มุมขวาบนได้เลยนะครับว่าความแตกต่างของมันคืออะไรเนาะซึ่งเจ้าสองตัวนี้นะครับมีตู้แอร์ทั้งคู่นะครับจะไม่มีตัวธรรมดาแล้วเนาะโดยราคาที่ขายในปัจจุบันนะครับเจ้าตัว MF หกเจ็ดหนึ่งสอง อยู่ที่ สองล้านหกแสนหนึ่งหมื่น บาทสำหรับเจ้าตัว MF หกเจ็ดหนึ่งสาม หนึ่งร้อยสามสิบสอง แรงม้าจะอยู่ที่ สองล้านแปดแสน บาทนะครับซึ่งสองตัวนี้เราขายไปแล้วทั้งคู่นะครับตัวนี้ก็จะเหมาะกับ งานหนักขึ้นไปอีกนะครับใครจะทำอ้อยทำนาทำอะไรเนี่ยจะยิ่งเหมาะสมเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ซึ่งสองตัวนี้ก็ขายดีนะขายดีทั้งคู่เลย ตัวสุดท้ายนะครับตัวที่ห้านั่นก็คือ MF หกเจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับซึ่งตัวนี้ต้องบอกกันเลยว่าเป็นรถที่ใหญ่มากๆแล้วนะครับทำได้หมดเลยนะมีเทคโนโลยีสูงมากๆนะครับในปัจจุบันนะที่มีขายกันอยู่เนาะ ซึ่งเจ้าตัว MF หกเจ็ดหนึ่งแปด นะครับจะเป็นรถ ที่มีเครื่องยนต์หกสูบแล้วนะครับจะไม่ได้เป็นสี่สูบเทอร์โบแล้วนะเป็นเครื่องยนต์หกสูบแล้วนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับในรายละเอียดเราก็เคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับภายในสามารถเข้าไปดูได้เลยเนาะตัวนี้เนี่ยราคานะครับเราขายอยู่ในปัจจุบันอยู่ที่ สี่ล้านหกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจรถ tractor อะไรแบบนี้เราก็ทำรีวิวให้ดูหมดแล้วเนาะก็เข้าไปดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเราทิ้งทิ้งลิงก์นะครับในการรีวิวต่างๆที่คอมเมนต์ต่างๆได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ นอกจากแมสซี่เฟอร์กูสันนะครับจะมีติด top five ในโลกใบนี้มาอย่างยาวนาน ในปัจจุบันนี้นะครับแมสซี่เฟอร์กูสันก็ยังเร่งพัฒนานวัตกรรมต่างๆนะครับ รวมถึงรถต่างๆนะครับทำให้เขาไม่หยุดเดินนะครับ ถือเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ยืนอยู่ได้ในโลกนี้อย่างมั่นคงและแข็งแรงในปัจจุบันนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะ รวมถึงใครอยากให้ผมทำประวัติของคุณแฮร์รี่เฟอร์กูสันนะครับและคุณแมสซี่แฮร์ริสนะครับก็บอกเรามาได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างนะ รวมถึงรถรุ่นไหนที่คุณเคยใช้ของแมสซี่เฟอร์กูสันก็บอกเรามาได้เลยนะครับหรือรถคันไหนนะ ที่คุณคิดว่าดีกว่า สาม รุ่นที่ผมบอกไปก็บอกเรามาได้เลยนะครับ เราพร้อมยินดีรับฟังนะ โดยคอนเทนต์ต่อไปนะครับเราก็อยากทำประวัติทั้งคุณแมสซี่แฮร์ริสแล้วก็คุณแฮร์รี่เฟอร์กูสันนี่แหละครับว่าประวัติความเป็นมาก็เป็นยังไงเพราะในไส้ในเขานะครับมีประวัติความมาที่อย่างยาวนานแล้วก็น่าสนใจมากๆนะ ถ้าใครสนใจนะ ก็บอกเรามาได้เลยนะครับ ถ้ามีไลค์ในคลิปนี้นะครับเกิน ห้าร้อยไลค์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาให้เราด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็บอกเราเลยนะครับ บ๊ายบาย